ธบูชา อาทิทานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อัคคีทานังวารังคันธัง สีวาลีสมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรม สังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน